โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Wolf eSports นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ตัวใหม่ที่ชื่อว่าบูเช็คเทียนนะครับผมเป็นจักรพรรดินีนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันนะ เรามาเรียนรู้สกิลกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงครับสกิลติดตัวของฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็อ่าถ้าเราใช้เป็นสกิลหนึ่งและสองเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถสูบเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาทีได้ครับแล้วก็สามารถเก็บสูงสุดได้ถึง สิบ stack นะครับเพื่อนๆและข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับหากเรานะครับผมเดินเข้าไปหาระยะศัตรูนะครับผมก็จะทำให้ศัตรูนะครับผมมีการถูกผลักออกแล้วจะถูก stun นะครับแล้วก็จะเพิ่มเกราะคุ้มกันให้กับตัวเอง สามร้อย ด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์เนี่ย cooldown ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะสกิลที่หนึ่งนะครับผมหากเรานะครับผมใช้สกิลหนึ่งใส่เป้าหมายนะครับผมจะมี Phoenix ออกไปถึง สาม ครั้งเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะสามารถตรึงศัตรูไว้ได้ชั่วขณะนะครับก็คือการผลักศัตรูนั่นเองครับสกิลที่สองนะครับผมก็จะเป็นการปล่อยวิญญาณหงเพลิงนะครับผมไปหาเป้าหมายที่เรากำหนดนะครับผมหากโดนศัตรูนะครับผมก็จะทำให้ศัตรูนะครับติด slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและยังสามารถลดเกราะเวทของศัตรูลงไปได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถนะครับผมกดสกิลสองได้อีกหนึ่งครั้งนะครับถือว่าเป็นสกิลที่เอาไว้ slow ศัตรูลดเกราะศัตรูที่ดีมากๆครับสกิล ultimate นะครับผมก็จะเป็นการเปิด map นะครับผมก็คือคล้ายๆกับ ulti ของยีชุนชินนะครับผมใครที่โดนสกิล ulti ของฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้เข้าไปนะครับผมจะถูก stun นะครับผมชั่วขณะนะครับผมถือว่าเอาไว้เปิด map ให้กับเพื่อนได้ดีมากๆสำหรับสกิล ulti ของฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมสกิลทั้งหมดของฮีโร่ตัวใหม่นะครับผมบูเช็คเทียเนี่ยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยังไม่ได้มาดูช่องเราได้ดูกันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปลุยกันเลย
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า แอดไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสำหรับฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมมันจะโหดขนาดไหนนะครับ ส่วนไอเทมผมก็ลองเล่นมาแบบขำๆไป สามสี่ รอบแล้วก็คิดว่าเซตที่ผมเอามาเนี่ยน่าจะเป็นเซตที่ดีนะครับ เพราะว่า ulti ของมันเนี่ยถ้าเราไม่มีดาบฉาบสวรรค์เนี่ยก็อาจจะโอกาสที่จะ last kill เนี่ยมันได้น้อยครับ แต่ถ้าเรามีดาบฉาบสวรรค์เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ kill เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็เลยจะต้องออกเป็นดาบฉาบสวรรค์ก่อนชิ้นแรกนะครับ เนี่ยครับ skill หนึ่งคือเคลียร์ creep lane ไวมากๆนะผมบอกเลยนะ เนี่ยครับเนี่ยถ้าเรา skill หนึ่งไม่โดนนะครับผมก็จะไม่ได้ปล่อย Phoenix ออกไปสูงสุดสามครั้งนะครับมันต้องโดนเป้าหมายนะครับมันถึงจะปล่อย Phoenix ออกไปถึงสามครั้งนั่นเองครับไม่ว่าจะโดน creep โดน creep ป่าโดนอะไรก็ตามอ่ะมันจะปล่อยออกไปสามครั้งนะครับส่วนใหญ่แล้วอ่ะนะครับผมที่ผมเห็นเขาเล่นๆกันนะก็คือถ้าอยากให้ฮีโร่ตัวเนี้ยมันเกิดเร็วๆนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับผมว่าเล่นในตำแหน่งป่าก็น่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่ามันเกิดเร็วมากถ้าเล่นในตำแหน่งป่าเพราะ skill หนึ่งมัน cooldown แค่หกวิเท่านั้นนะครับผมก็คือเคลียร์เคลียร์ creep ป่าไวอ่ะถ้าพูดกันแบบตรงๆนะเพราะว่า damage มันก็แรงใช้ได้อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับประมาณ หกเจ็ดร้อย นะครับผมบวกอ่าสามครั้งเนี่ยก็ล่อไปประมาณเกือบเกือบแปดร้อย damage แล้วนะสำหรับในช่วงต้นเกมก็ถือว่าฟาร์มเร็วนะครับเพื่อนๆแต่ skill สองนี่แหละนะครับผมเป็น skill ชะลอตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยโดนเข้าไปดูดิโอ้ยเจ็บมากครับเห็นไหม คือ damage แม่งขี้โกงสัสๆเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้นะ คิดว่าสายเวทหลายๆคนนะครับผมหรือว่าผู้สาวนะครับผมเออคิดว่าน่าจะชอบฮีโร่ตัวนี้กันเยอะนะครับเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะครับผมระดับความยากเท่าๆกับออโรรานะครับถ้าใครเคยเล่นเอ่อออโรราเนี่ยก็น่าจะเล่นตัวนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆเพราะว่า skill มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับผมแค่ออโรรามันเป็นแช่แข็งนะครับส่วนอันเนี้ยมันเป็นแบบ damage ล้วนเห็นไหมนะเห็นไหมมันเป็นแบบ skill แบบอ่าฟรีๆสักส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นโอชิบหายแล้วแบตจะหมดเว้ย แบตเหลืออยู่โอ้โหชิบหายแล้วแบตเหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะเอาดิสวยดูครับเจ็บมากเห็นไหมโดน combo เข้าไป skill สองเนี่ยมันอ่ามันอาจจะไม่ได้แรงนะครับแต่มันจะไปลดเกราะศัตรูนะครับผมลดเกราะเวทของศัตรูลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยมันติดชะลอได้นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเดินกันไม่ออกแบบหนึ่งสองดูดิเนี่ยครับเดินแบบดูดิเดินแบบโคตร slow เห็นไหม <laughs> ถ้าผมมี skill ulti นี่มึงตุยไปแล้วนะครับผม เลือดเหลืออยู่นิดเดียวนะ ไอเทมของเรารับประกันเลยครับว่าไอเทมนี้ผมคิดว่าเซตเนี่ยโหดโหดแน่ๆครับเพราะว่าเผาผลาญเราออกชิ้นที่สามครับเนี่ยตู้มหายครับดูโคตรแรงอ่ะเพื่อนๆ <laughs> skill หนึ่งอ่ะโคตรแรง skill หนึ่งอ่ะมันเป็น skill damage เลยนะเพื่อนๆ คือถ้าใครอยากไปเล่นเป็นเวทสายล้วนมันก็ได้แต่ผมอ่าอยากให้ติดดาบฉาสวัสดิ์ไว้สักหน่อยนะครับฝั่งตรงข้ามเขาพิมพ์นะฮะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามมันหัวเราะอะไรวะเซตของมันน่าจะเป็นเซตที่ทางเกมเขาจัดให้นะครับส่วนเราอ่ะเป็นเซตที่จัดเองนะครับมันจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องความแรงนะเพราะเซตที่ทางเกมมันจัดมาให้แม่งกากนะครับผมนะใครใช้เนี่ยกากเลยดูว่าหายดูโอ้โหโคตรแรงครับ แรงมาก skill อ่ะ แล้วแม่งแบบคือมันเท่นะผมบอกเลยว่านี่ขนาดว่ายังไม่ได้มี skin แบบ ราคาแพงๆนะ เอฟเฟกต์ยังขนาดนี้นะเพื่อนๆ แล้วลองคิดสภาพนะ ถ้าไอตัวนี้มันมี skin ที่มันแบบ skin collab อ่ะ เอาแค่ skin collab ก็พอนะครับ skin collab หรือ skin collector หรือ skin แบบที่มันเป็นแบบ skin สุ่มหรือ skin เค โอ เอฟ อะไรพวกเนี้ย ผมการันตีเลยว่าเอฟเฟกต์มันจะอลังการงานสร้างมากๆนะครับสำหรับฮีโร่ตัวเนี้ย ได้ kill อยู่มั้งเนี่ยหนึ่งสองเข้าไปครับดูว่าเนี่ยกดสองอีกหนึ่งครั้งครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม เพราะว่า skill สอง damage ต่ำๆในช่วงต้นเกมก็ประมาณ สี่สิบ late game ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ <laughs> มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าทำให้ศัตรูตุยได้หรอก แต่ถ้าเรามีดาบฉาบสวรรค์เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้ kill สูงมากๆใน combo ชุดเดียวนะครับ ถ้าเป็นตัวบางๆเนี่ย ถ้าเรามีของสัก สี่ห้า ชิ้นเนี่ย ยังไงเรา combo ตายแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ulti ปุ๊บหนึ่งสองตามเนี่ย ยังไงก็ one shot ได้ครับ ข้างหลังเข้าอ่ะ โดนไหมไม่โดนไว้อีกนิดเดียว เนี่ยมันแอบอยู่หลังใช่ไหมแล้วมันเปิด map ได้ง่ายครับ skill สองเนี่ยจะ cooldown นานหน่อยครับเนี่ยครับหนึ่งปุ๊บหายดูดิโคตรแรงเห็นไหม คือถ้าเรานะครับผมใช้ skill หนึ่งโดนศัตรูนะครับผมฟีนิกซ์อ่ะมันจะออกจากตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่ตัวตัวเอ่อตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นสร้างความเสียหายแรงที่สุดครับ แล้วก็จะเป็นการเสียหายที่แบบเป็นวงกว้างด้วยนะครับเพื่อนๆหนึ่งสองดูดิดูดิโอ้โห damage ครึ่งหลอดอ่ะ แทงร้องครับบอกเลยนะ โดนแบบเนี้ยแทงร้องนี่ขนาดของเรายังเพิ่งได้แค่ดาบฉาบสวรรค์นะครับ ulti ยัดเข้าไปเลยครับ เปิด map ด้วยนะเพื่อนๆ คือมันเอายีจุนชินมาผสมผสานกับฮีโร่ตัวใหม่อ่ะ <laughs> ชอบมากครับ skill ulti แบบนี้นะ นี่ครับหนึ่งสองเข้าไปดูครับหูยหายเลยครับด้วย combo คือแบบ combo combo เดียวคือร่วงอ่ะ ใช่แม่งแรงเกินผมบอกให้นะ แรงเกินเนี่ย พอเราได้ดาบฉาบสวรรค์มันก็จะเล่นง่ายแบบเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมมันอุ้ยไม่น่าตุยนะครับ เพราะว่า เราของแน่นแล้วอะเราได้ดาบฉาบสวรรค์เลเวลเราก็นำด้วยนะ นิดหน่อยครับเนี่ยครับหนึ่งสองเข้าไปครับดูครับเนี่ยปุ้มดูครับโอ้โหครึ่งหลอดครับ นี่ขนาดเรายังไม่ได้เป็นคิตตันเขียวนะ ถ้าเราได้เป็นคิตตันเขียวจะโหดกว่านี้เยอะแล้วครับดูครับเรียบร้อยไหมโอ้โหแม่ง จังหวะนกมันโฉบแล้วมันไม่ถึงไง ถ้านกมันถึงอะแม่งตุยแน่ๆครับเพราะว่าเลือดมันเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นน่ะโอเคครับได้เป็นป้อมกลางเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่ยอมกลับด้วยนะครับผมเนี่ยมีการยืน warp ด้วยมือยูเรนัสผมผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ทดลองอ่ะแม่งยืน warp กันบ่อยมากเลยครับ แล้วการันตีเลยคนส่วนใหญ่แล้วนะครับผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ทดลองอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะมาแบบดูแบบอีเวนต์ใหม่ๆนะครับ ดู skin ใหม่ๆก่อนใคร หรือว่าดูฮีโร่ใหม่ๆก่อนใครเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาแบบ ลงเล่นเนี่ย แต่ละตัวนะครับผมเห็นอ่า rank นักรบนะ rank อิฟเอ่อ rank master rank Grand พวกอะไรพวกเนี้ย ไอดีหลักแม่งนะแต่ละตัวนี่สี่สิบดาวห้าสิบดาวร้อยดาวยังมีเลยนะครับผมนะ แม่งแข็งจริงแม่งเล่นมันจริงผมบอกให้นะเซิร์ฟเวอร์ทดลองแต่ว่ามันหน่วงครับเนี่ยเดินเดินแล้วมันหน่วงหน่วงครับ ulti ถือว่า cooldown นานอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งสองเข้าไปดูครับตุยโอ้โหดูครับดูโคตรแรงอ่ะเพื่อนๆดูดิมา หนึ่งสองอ่ะคือแบบจริงๆแล้วเราต้องเปิดสองก่อนด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดสองก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการลดลดเกราะเวทของศัตรูลงใช่ไหม skill เราก็จะแรงขึ้นแต่ผมอ่ะไม่ค่อยถนัดไงผมอ่ะชอบไปกดหนึ่งก่อนหนึ่งแล้วก็สองแต่เอาจริงๆแล้วถ้ามัน combo จริงๆอ่ะมันจะต้องลดเกราะเวทของศัตรูลงก่อนเพื่อที่เราจะได้ skill หนึ่งใส่ศัตรูแล้วมันแรงขึ้นใช่ไหมเพราะว่าพอพลังป้องกันเวทมันลดอ่ะ มันก็จะโดน skill เวทของเราแรงขึ้นถูกป่ะเราก็จะต้อง skill สองและหนึ่งถูกป่ะแต่ผมอ่ะหนึ่งสองเป็นไงอ่ะไม่เหมือนใครครับแต่ว่าโหดอ่ะเออเนี่ยครับหนึ่งสองไปแบบนี้เห็นไหมดูเลย <laughs> หนึ่งสองไปแบบเนี้ยแต่เอาจริงๆนะครับผมคือ damage หลักๆเลยคือต่อให้เราจะหนึ่งสองหรือสองหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันก็มีค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าจังหวะที่ฟีนิกซ์ตัวใหญ่มันจะออกอ่ะเราก็ลง skill สองไปแล้วเพื่อลดเกราะศัตรูไปแล้วนะครับใช่ไหมนะครับผมมันก็มีค่าเท่ากันแต่เอาจริงๆแล้วสองหนึ่งก็น่าจะดีกว่านะครับ โอ้แม่งเปิด ulti แล้วดูแรงเหมือนกันนะสำหรับ skill ulti แต่ skill ulti ของมันคือ skill ซีซีนะครับผม แต่มันก็ถือว่าทำ damage ได้อยู่พอสมควรนะเพราะว่า damage damage เริ่มต้น skill ulti จะจะอยู่ที่พลังเวทประมาณเจ็ดร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งสอง ulti แล้วหนึ่งสองดูดิอุ้ยเลือดแม่งไหลกันเป็นน้ำอ่ะ <laughs> เนี่ยครับเนี่ยเวลาแม่ง ulti แบบเนี้ยแล้วแบบ combo เข้าไปอ่ะแม่งดูแบบ เอฟเฟกต์แม่งอลังการนะเพื่อนๆผมอ่ะอยากอยากให้มันมี skin นี้มาเร็วๆนะครับอยากให้มันเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักมาเร็วๆแต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณเดือนเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยไม่เกินเนี่ยเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักแน่นอนครับ ถ้ามันเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักก็คิดว่าน่าจะมีคนเล่นฮีโร่ตัวนี้กันเยอะนะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายมันมันมันเล่นง่ายแล้ว damage แม่งเวอร์จริงเอฟเฟกต์ก็เวอร์นะและยิ่งถ้าแม่งมี skin แบบวงล้อมานะโอ้โหไม่อยากคิดสภาพนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะเวอร์ขนาดไหนนะ <laughs> เอาหลอดเลยไหมมาดาระโอ้โหแม่งไม่ค่อยเข้าเลยนะ <laughs> เปลี่ยนได้ไหมอ่ะเปลี่ยนหลอดได้ไหมอ่ะเออไม่อยากได้หลอดเป็นไอตัวเนี้ย ไหนๆเราก็มาในแบบว่าธีมธีมแบบคนจีนแล้วใช่ป่ะนะครับผมก็อยากได้แบบหลอดที่มันแบบเป็นธีมจีนหน่อยอย่างเงี้ยนะครับผมนะกำแพงเมืองจีนก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ <laughs> หลอดเป็นกำแพงเมืองจีนสักงั้นนะกูไอ้เหี้ยแล้วก็จะตายเองอะเนี่ย แล้วไปไหนกันหมดครับมาหน่อยโอ้โหมาแล้ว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 เออโดดใส่ไปเลยเพื่อนโดดใส่ไปเลยเออโดดใส่ไปเลยเออขอร้านแล้วกันเพื่อนโอ้โหดูครับดาบฉาบสวรรค์ทั้งนั้นนะครับผมนะที่คิวได้เห็นไหมถ้าเราออกดาบชาวออกดาบฉาบสวรรค์เราก็จะมีโอกาสที่จะได้คิวศัตรูได้สูงมากๆนะครับผมนะเฮ้ยชิบหายแล้วชิบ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 โอ้โห แม่งลง ulti มาเหมือนกันนะครับ ลืมไปว่าฝั่งตรงข้ามก็มีฮีโร่ตัวใหม่เหมือนกันนะเพื่อนๆต้องระวังเลยครับเลือดน้อยๆแบบเนี้ยดีที่มันไม่ได้ออกดาบชาสวรรค์แต่ถ้ามันออกดาบชาสวรรค์น่ะล่วงเลยนะผมอ่ะเพราะว่าอาจจะแบบ มันทำเราไม่ไม่ตายก็จริงแต่เราจะติดดาบชาสวรรค์เว้ย แต่คิดว่าเกมนี้น่าจะจบได้แบบชิวๆนะตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ห้าครับแล้วก็ช่วยเหลือเราอยู่ห้านะครับเพื่อนๆเกมนี้น่าจะชิลแหละแต่ผมมั่นใจเลยว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมที่เล่นฮีโร่ตัวใหม่น่าจะออกของตามทางเกมนะ เพราะว่า คนส่วนใหญ่แล้วจะออกของตามที่ทางเกมเขาจัดให้นะครับมันไม่โหดหรอกเอาจริงๆนะมันต้องมาจัด set gear เองครับมันมันถึงจะโหดนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า emblem เราไม่ได้ตันไงเพื่อนๆโอ้ใจะเย็น ulti ยัดเข้าไปแล้วดูว่าเนี่ยหนึ่งโอ้โหชิบหายแล้วกูเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้เดินครับถ้าโดนขนาดนี้ก็ยอมเถอะนะครับผมนะไม่ได้เดินเลยอ่ะ เดี๋ยวรู้จักเลยนะครับผมแต่ว่าข้างบนโอ้โหคลิปบานเลยว่ะเดี๋ยวเคลียร์เลนก่อนนะครับ แล้วทีมเราแม่งจะจบแม่งจะจบกันให้ได้คือตอนเนี้ยผมก็รีบผมก็รีบที่จะจบนะเพราะว่าแบตตอนเนี้ยน่าจะเหลือประมาณไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง ถ้าดับไปคลิปนี้แสดงว่าไม่ได้ลงนะเพื่อนๆ <laughs> อัดอัดอยู่แบบนี้นะครับผมจอดับจบเลยนะ <laughs> ไม่ได้ลงคลิปนี้เลยแต่ผมบอกให้ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเนี่ยแสดงว่า ผมเล่นแล้วแบตยังไม่หมดนะแต่ถ้าคลิปเนี่ยไม่ได้ลงแสดงว่าแบตหมด <laughs> ไม่รู้ว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ดูดิมันกระพริบกระพริบแล้วว่าแบตอะโอ้โหแย่เลยกูที่ผ่านแล้วต้องรีบแล้วเพื่อนๆนี่ครับหนึ่งสองดูครับเนี่ยโอ้โหดูดิหายดิโอ้โหโคตรแรงครับเออใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น <laughs> แรงจัดเห็นไหมเนี่ยครับจังหวะฟีนิกซ์มันโฉบครั้งที่สามอ่ะแม่งโอ้โหแม่งแรงจัดครับ บวกบวกกับดาบฉาบสวรรค์เข้าไปอีกเนี่ยแม่งคือแบบนรกชัดๆอ่ะเพื่อนๆโดน skill เข้าไปเนี่ยนรกชัดๆครับ แต่เอาจริงๆนะตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่ได้สูบ stack ครั้งหนึ่งเลยนะครับเนี่ยครับหนึ่งโอ้เรียบร้อยครับ คือกำลังจะ skill สองเลยนะแต่ว่ามันตุยไปก่อนนะครับ skill หนึ่งแม่งก็ตุยแล้วอ่ะ คือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เห็นสูบเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมันเลยนะครับผมสูงสุดได้ถึงสิบครั้งนะก็คือ stack อ่ะมันน่าจะอยู่ข้างล่างมั้งเดี๋ยวผมลองใช้ skill หนึ่งสองกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี stack ขึ้นนะครับมันสะสมได้สูงสุดคือสิบครั้งนะเพื่อนๆก็จะสูบเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบครั้งก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะครับผมน่าจะประมาณนั้นแต่ว่า skill ulti เนี่ยนะครับผมไอ้ skill สองเนี่ยมันจะสามารถนะครับผมสูบสูบเลือดนะครับผมได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือถ้าเราใช้ skill สองเนี่ยมันก็จะสูบเลือดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ดูครับเนี่ยโดนเข้าไปเจ็บเจ็บมากนะเพื่อนๆแอดวงแอดลานนี่ดิ้นหมดครับรอหนึ่งเลยครับรอล้านครับหนึ่งสองเรียบร้อย โอ้แล้วผมชอบที่แม่ง skill สองมันกดได้หลายครั้งดูดิดูดิเห็นปะ คือแบบ skill สองอะมันกดได้ถึงสองครั้งเลยนะครับผมคือลดแล้วลดอีกนะเกาะจบแล้วผมว่านะจบเร็วจัดเลยครับผม follow follow อะไรมันวะน่ะ <laughs> แม่งบ่นกันทั้งเกมนะ แม่งสู้ไม่ได้แม่งก็บ่นกันทั้งเกมนะเดี๋ยวเรามาดูของฝั่งตรงข้ามดีกว่าแต่ผมมั่นใจว่ามันออกของตามเกมแน่ๆครับ เพราะว่ามัน damage มันไม่แรงเลยอ่ะเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่ใช่ว่ามันโดนกดนะ อ่าใช่เลยครับผมนะ ออกของน่าจะเป็นของไอเทมระเบิดนะครับผมแบบเนี้ยนะครับผมออกของตามเกมชัวร์ๆครับโอ้โหสี่เจ็ดนะมึง <laughs> เห็นบ้างนะครับผมของมันกับของผมนี่แตกต่างกันเลยนะเพื่อนๆเนี่ยการที่เราออกของอ่ะแม่งจำเป็นมากๆนะครับผมจะแพ้ชนะเนี่ยแม่งอยู่ที่ของจริงๆนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบฮีโร่ตัวนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะจุ๊บ